สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการกู(ไม่)รู้
ฟันธง
นะครับวันนี้ก็
เป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์ต้นเดือนด้วย
ครับผม
มีเม็ดเงินกันเต็มกระเป๋าเลยทีเดียว
ใช่ครับแต่ไม่สนุกกันมานานนะฮะ
ครับผม
ครับ
ก็วันนี้เนี่ยเราไปพูดกันถึงฟุตบอล3คู่ที่น่าสนใจวันเสาร์นี้
ใช่แล้วครับเราไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนเลย
ไปโกอินเตอร์กันก่อน
ใช่ครับไปที่
คู่ลอนดอนดาร์บี้แมตช์
ใช่
ต้องพูดถึงคู่นี้กันเลยทีเดียว
ครับเป็นเวสต์แฮมเปิดบ้านรับการเยือนของฟูลแฮม
ฟูลแฮมทั้งสองทีมมีกองหน้าใหม่ทั้งคู่
ใช่ครับทางด้านเวสต์แฮมก็เป็นแอนดี้คาโร
นะอาจจะเปิด แอนดี้คาโลส่วนฟูลแฮมก็ได้ทางด้านของบายบาตอฟไป
ครับ
เป็นวันแดงเดือดกันเลยเชียว
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิรู้สึกว่าในเกมตั้งแต่เปิดสนามที่ผ่านมา2 ทีมเล่นได้อย่างดีนะผมว่าดีผมว่าเกินเหนือความคาดหมายโดยเฉพาะทางด้านของฟูลแฮม
ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่โดยนัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนแมนยูไนเต็ดแต่ก็ทำได้ดีนะฮะแพ้ไปแค่3-2แค่นั้นเอง
ใช่แล้วเปิดฤดูกาลชนะ 5-0 ไม่ธรรมดาคู่นี้เจอกันคุณโอมว่าไง
ใช่ ครับ น่าจะเป็นเกมที่สนุกเหมือนกันเพราะเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์
เกมสนุก แลกกันสนุกทีเดียว
เจอกันทีไรก็สนุก
ตื่นเต้นนะไม่แพ้ระดับลอนดอนดาร์บี้แมตช์คู่ใหญ่เลย
ครับ
ผมว่าคู่นี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเสมอกันสูง
ใช่
เพราะว่าทีเด็ดทีขาดอาจจะมีกองหน้าที่ตัวใหม่ลงสนามทั้งคู่แต่คงจะไม่มีความคมมากเท่าไหร่
ครับแต่ไม่รู้อันนี้แคโรจะยิงก็ได้พี่
ต้องปรับจูนกันอีกทีนึง
นั่นน่ะสิ
เอาฟันกันคล้ายๆกันนะครับคู่นี้อาจจะออกเสมอ
ใช่ครับ
คราวนี้ไปกันที่บอลไทยกันบ้างไทยพรีเมียร์ลีก
ไทยพรีเมียร์ลีกใช่
คู่ที่น่าสนใจหลายคนบอกว่าน่าสนใจจริงหรือเปล่าเนี่ย
มันต้องน่าสนใจอยู่แล้วแหละ
สี่คู่ระหว่าง BEC เทโร
เปิดบ้านรับการเยือนของอินซีเพื่อนตำรวจนั่นเองครับ
ความน่าสนใจอยู่ที่ทางด้านของ BEC เทโรเนี่ยกำลังพยายามทำคะแนนเต็มที่เหมือนกัน
ใช่ครับเพราะตอนนี้อยู่อันดับ17
เพื่อที่ ไม่ใช่สิ BEC เทโร
อ๋อ BEC เทโรเหรอ
อยู่ อันดับ4ตอนนี้กำลังพยายามทำแต้มนะครับไปพื้
ชัดครับตอนนี้ชัด
นที่ของ
Pay off
Play Off นะ
ใช่ FC
เข้าสู่ AFC Champions League
ครับ
ดังนั้นก็ต้องใส่เต็มที่เหมือนกัน
ใช่
และข้อสำคัญลงทุนไปเยอะนะยังไงต้องถอนทุนกันบ้าง
โดยบอลนักกองหน้าของเขาเนี่ยคีตันซิวา
นะสุดยอด
ดาวซันโวไทยพรีเมียร์ลีกแต่ตอนนี้ก็โดนธีรศิลป์แซงไปเรียบร้อยแล้ว
อันนี้สุดยอด ส่วนทางด้านของอินซีเพื่อนตำรวจตอนนี้สถานการณ์ย่ำแย่ขนาดหนักเสี่ยงต่อการลงไปเล่นเป็น
โอ 10อันดับ17 ผมว่าลงแน่นอน
ดาร์บี้แมตช์กองทัพไทยกันเลยกับทางด้านของ
ใช่ครับ
Air Force แล้วก็ราชนาวีเลยนะ
ได้แล้วอยากดึงอาร์มี่ลงมาสักทีมไหม
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยนะ
<laughs> เราไม่พูด
เราไม่พูดถึงคู่นั้นเอาว่าวันนี้เนี่ยเกมเรียกว่าผมว่าวันเวน่าจะเป็น BC เทโรใส่เต็มที่ถึงแม้ว่า
ครับ
อินซีเพื่อนตำรวจอยากได้แต้มแต่
ไม่มียูเทิร์นอะไรทั้งสิ้น
ไม่มียูเทิร์นที่น่าจะไปทางเดียว
ทางตรงเลย
เคตันซิตวาอาจจะยิงมากกว่า2เม็ดด้วย
นั่นนะ
น่าผมว่าอย่างนั้น
ขนาดนั้นเชียว
ผมคิดว่านะ
แล้วก็ดาวรุ่งของเขา
ใครอ่ะ
ผมก็จำไม่ได้
นะรอ
<laughs> ที่มีข่าวกับเราอยู่อะแต่ตอนนี้จำไม่ได้อะ
ดูกันรอดู กันว่าเป็นยังไงแต่ว่าเราว่าวันนี้เกมขาดแน่นอน
ครับ น่าเป็นเทโล
น่าเป็นเทโล
ใช่ครับ แล้วก็คู่สุดท้ายนี้เองข้างๆสนามสุรกุลเลย
มากันที่ มากันที่คู่ระหว่าง The Islander เจอกับสวัสดแคท
ครับเราจะกินแมว
เราจะกินแมว
เพราะว่าแมวเนี่ยไม่ชอบน้ำ
นะมาถึงเกมในน้ำสถิติผ่านมาก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ใช่มาแข่ง FA คัพเมื่อปี2010
ไม่ใช่โตโยต้าลีกครับ โตโยต้าลีกครับ
ผิดไปแล้ว
ผิดไปแล้ว
<laughs>
รุ่นนั้นเนี่ย แม้ว่าทางด้านของสวัสดแคทจะยิงนำไปก่อนแต่เขาก็นะสุดท้ายโดนเราแซงเป็น 2-1
ไอ้ก๊อฟ
ไอ้ก๊อฟยิง
น้องก๊อฟนั่นเอง
น้องก๊อฟนั่นเอง
20 วิเท่านั้น
ใช่ครับผม
ได้รถเครื่องไปครับ
แล้วก็พอเกมต่อมาก็เลกแรกของฤดูกาลนี้เราบุกไปเยือนนะในเกมที่เก็บชัยชนะ3แต้มนัดแรกของฤดูกาล
ใช่ เอาไปเยือนแล้ว ใช่ แล้วซึ่งไม่มีใครคาดคิดว่าจะเก็บได้
ใช่
ใช่
แล้วเกมวันนี้เป็นยังไงผมว่า
น่าจะสนุกล่ะ
น่าจะใส่กันสนุกโดยเฉพาะเกมกลางสนามข้อสำคัญปัญหาของเราก็คือกองหลังเซนเตอร์ไม่อยู่ทั้งคู่
โดนแบนไป3คนนะเนเนบี้วุฒิพงษ์และก็ยุทธนา
เอาไงล่ะคราวนี้
แต่ก็ได้ซาโต้กลับมา
เกมผมว่าวันนี้ใส่กันสนุกโดยเฉพาะเกมกลางสนาม
ครับ
น่าจะมีใบเหลืองปิววัดเหมือนกันเดาเอามั้ง
อาจจะถึงใบแดง
อาจจะถึงใบแดงแต่สุดท้ายแล้วนะลำเอียงขอให้เจ้าบ้านเป็นผู้ชนะ
ครับ เฉือนสัก 2-1
2-1 2-1 หรือว่า 1-0
1-0
นะ
ไม่ห่าง
ไม่ห่างคู่นี้ไม่ห่างเดี๋ยวรอติดตามกันดูพรุ่งนี้สนามสุรกุล
ไม่ห่างแน่นอน
18:30 น.เหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็วันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อน
พบกับรายการกูไม่รู้
ฟันธง
ได้อีกครั้งนะครับในเทปหน้าจะเชิญใครมาฟันธงอีกต้องติดตามนะครับ
ติดตามดูครับสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ